เอาละฮะก็สวัสดีชาวมังงะทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสปอยเนื้อหามังงะรูสวาหรือเรียกอีกอย่างว่า nozoki ana เป็นมังงะที่มีเนื้อหาความรักติดเรทสิบแปดบวกดราม่าเข้มข้น ความเดิมตอนที่แล้วมิเอรุได้เชิญไอ้หน้าหล่อน่าสงสัยมาที่ห้องตัวเองเพราะเขามีเรื่องคุยเกี่ยวกับคิโดแต่ก็ปรากฏว่ามิเอรุโดนหลอกจนเกือบเสียตัวให้กับไอ้บ้ากามคนนี้ซะแล้วโชคดีที่คิโดสามารถช่วยเธอไว้ได้เมื่อเวลาผ่านไปคิโดก็ได้ตกลงปรงใจคบหากับโคโตบิกิที่โรงแรมโดยทั้งสองก็ swinging ตามภาษาวัยรุ่นกันไปแต่ก่อนจะเข้าเรื่องมังงะเรื่องนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงให้แก่ผู้อ่านผู้ฟังเท่านั้นทุกอย่างในนี้ไม่ควรเลียนแบบพฤติกรรมใดๆของตัวละครทั้งสิ้น โอเคเข้าเรื่องเปิดเรื่องมาคิโดกับโคโตบิกิยังคงเสพสุขกันอยู่และนี่ก็เป็นครั้งที่สิบสองแล้วที่เขา swinging กันอะไรมันจะดูเดือดขนาดนี้โดยทุกครั้งจะเป็นที่โรงแรมทั้งสิ้นระหว่างที่คิโดกำลัง swinging นั้นมันทำให้เขาลืมเรื่องต่างๆไปหมดสิ้นหลายวันถัดมาพวกเขาได้มาเดทกันโคโตบิกิก็ซื้อแหวนรูปกะโหลกให้ซึ่งจริงๆพระเอกก็จะจ่ายเองนั่นแหละแต่ด้วยเขาออกค่าโรงแรมเองทุกครั้งเลยที่มี swinging แถมทำให้โคโตบิกิมีความสุขมากๆอีกเธอก็เลยซื้อให้ขณะที่เธอสวมแหวนให้กับคิโดนั่นเองเธอก็พูดมาว่ามันจะดีมากนะถ้าเราไปมีอะไรกันในห้องเธอน่ะพระเอกได้ยินก็น่าซีดสิครับกลัวมิเอรุจะแอบดูถัดไปที่มหาลัยโยเนยาม่ากับทามาโกะขำกันยกใหญ่ที่คิโดสวมแหวนรูปกะโหลกซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะกับเขาสุดๆแต่พอคิโดบอกว่ายูริชมว่ามันเหมาะกับฉันเลยนะทั้งสองคนนี่ถึงกับเงียบไปเลยจากนั้นไม่นานยูริก็ชวนไปเรียนวิชาต่อไปยูริก็คือโคโตบิกินั่นแหละพร้อมกับชวนไปกินข้าวพักเที่ยงกันด้วยโยเนยาม่าเห็นทั้งสองกอดแขนกันกลมเกลียวเลยรู้สึกสงสัยขึ้นมาทันทีว่านี่มันอะไรกันเนี่ยทั้งสองคนทามาโกะก็เลยบอกว่าพวกนั้นมีอะไรกันแล้วล่ะโยเนยาม่าก็ตกใจสิส่วนเรื่องที่เธอรู้ได้ไงนั้นเพราะว่าชายหญิงไปไหนด้วยกันแถมกอดกันแบบแน่นอกขนาดนั้นมันต้องยกออกก็เลยทำให้มั่นใจว่าทั้งสองปั๊บป้าบกันแล้วแน่นอนแต่ทามาโกะก็ไม่ค่อยสนับสนุนคู่นั้นสักเท่าไหร่เพราะเธอรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ก็คือจะบอกว่าไม่เหมาะก็คงน่าจะถูกแหละตกค่ำมายูริเดินมาส่งคิโดที่สถานีระหว่างทางยูริก็บอกตัวเธอนั้นต้องรีบกลับบ้านแล้วเพราะพ่อของเธอจะบ่นเอาถ้าไม่ไปอยู่กับครอบครัวสุดสัปดาห์ คิโดรู้สึกเซ็งสุดๆเพราะครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาวันหยุดด้วยกันอีกแต่ก่อนประตูรถไฟจะปิดนั้นยูริมีการชวนคิโดมา swinging กับเธอบ่อยๆนะแม่ผู้หญิงคนนี้มันจะอะไรขนาดนั้นหลังจากรถไฟสายยูริออกไปทีนี้ก็ถึงเวลาขึ้นรถของคิโดบ้างซึ่งข้างในรถเนี่ยมีคนอัดแน่นเต็มไปหมดยังกับสามแม่ครัวแต่แล้วเขาก็ได้เจอมิเอรุโดยบังเอิญพอนางเจอหน้าปุ๊บก็พูดทั้งกอดคิโดด้วยว่าหลังๆมานี้ไม่อยู่ที่ห้องเลยนะฉันเหงามากเลยคิโดก็ไม่รู้จะตอบยังไงจึงเลี่ยงคำถามนั้นแล้วตอบกลับไปว่าใกล้ชิดแบบนี้ไม่ผิดกฎหรือไงใหญ่มิเอรุก็ตอบกลับมาว่าไม่ผิดหรอกแค่บังเอิญขึ้นมาเจอบนรถไฟเท่านั้นเองแค่บังเอิญน่ะ ขณะที่ทั้งสองกำลังใกล้ชิดอย่างกับคู่รักนี่เองอยู่ๆก็มีตาแก่คนหนึ่งเอามือมาแตะอังตูดนางเอกเฉยเลยพระเอกก็ขอแสดงความเท่สักหน่อยโดยการกระชากตัวมิเอรุมาที่ประตูรถไฟพร้อมนำมือมากั้นคนรอบข้างไว้ด้วยมิเอรุนี่ชมทันทีเลยว่าเธอนี่ใจดีจังนะส่วนความคิดพระเอกตอนนี้ก็เริ่มฟุ้งซ่านและมีคิดด้วยนะว่ามิเอรุนี่มันน่ารักจังแต่ข้างในมันดันบ้าบอสิ้นดีอันตรายสุดๆตัวเธอหอมจังนะอุ่นและก็นุ่มนิ่มด้วยคือร่างกายทั้งสองคนเนี่ยกำลังแนบชิดกันสุดๆขนาดช่วงล่างก็แนบเนื้อเช่นกัน หลังจากมาถึงสถานีปลายทางทั้งสองก็ดันไปเจอใครบางคนทะเลาะกันอยู่และหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์โชโกะนั่นเองตอนที่สิบสองทั้งอาจารย์ลูกศิษย์ต่างเออตามๆกันทำตัวไม่ถูกเลยแต่ก็นั่นแหละถ้าผู้หญิงร้องไห้มากๆจนเหนื่อยก็จะหยุดไปเองหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อก็หิวสิครับและด้วยทั้งสองเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้พวกเขาต้องมานั่งทานอาหารเป็นเพื่อนอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็โซยอาหารแหลกลานเลยระหว่างทานอาหารไปอาจารย์ก็ถามลูกศิษย์เห็นมากขนาดไหนหรอซึ่งพระเอกก็ตอบไปว่าไม่เห็นนั่นแหละแต่คุณนางเอกมิเอรุนี่สิถามตรงๆไปเลยว่าเขาเป็นแฟนอาจารย์ใช่ไหมคะทะเลาะกันรุนแรงน่าดูเป็นเรื่องชู้สาวใช่ไหมคะแม่คุณเธอนี่ถามไม่เกรงใจกันเลยพระเอกก็โวยวายสิครับแต่โวยวายในใจนะยายบ้าเอ้ยถามอะไรแบบนั้นฟ้า แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ติดใจใดๆเธอก็ตอบว่าใช่นางเอกได้ยินจึงรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีหนูแค่พูดมั่วๆไปน่ะมันมืดมากมองไม่เห็นอะไรหรอกเจอลูกศิษย์หลอกถามแบบนี้อาจารย์ก็หัวเราะตัวเองสิครับพร้อมทั้งพูดความในใจออกมา เฮ้เฮ้แหมเสร็จเธอจนได้ฉันน่ะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเขามีลูกเมียแล้วแต่ฉันหยุดตัวเองไม่ได้เลยผลก็อย่างที่เห็นยี่สิบแปดปีมานี้ฉันคิดว่าฉันเข้าใจโลกผู้ใหญ่แล้วซะอีกมันซับซ้อนมากจนฉันเผลอหลงทางพระเจ้าโหดร้ายเนอะพระองค์ไม่อาจทำให้ทุกคู่มีความสุขได้ซึ่งอาจารย์ก็ระบายความรู้สึกออกมาเรื่อยๆจนถึงเวลากลับแต่ก่อนจะกลับนั้นมิเอรุขอแลกเบอร์กับอาจารย์ไว้เผื่อว่าเขาอยากให้ช่วยอะไรซึ่งตัวอาจารย์เองก็รู้สึกแปลกๆสิที่ได้รับการช่วยเหลือจากลูกศิษย์ที่อายุน้อยๆแต่เธอก็ยอมแลกกับทั้งสองเพราะตัวอาจารย์เองคงจะทำตัวเข้มแข็งไม่ไหวแล้ว ถัดกลับมาที่หอพระเอกก็บ่นใส่มิเอรุใหญ่ที่ถามอะไรเสียมารยาทแบบนั้นมิเอรุก็ตอบกลับไปว่าอาจารย์น่ะยังเด็กอยู่มากอาจจะเด็กกว่าโคโตบิกิหรือฉันซะอีกอาจารย์จะต้องโทรมาหานายแน่คิโดถ้าเป็นนายนายคงไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอของตัวเองใช่ไหมล่ะยิ่งเพศเดียวกันแล้วด้วยพระเอกก็งงสิเหลวไหลสิ้นดีอาจารย์เนี่ยนะจะโทรมาหา มิเอรุเลยกวนประสาทไปอีกนะว่าหรือคุณคิโดอาจจะเด็กสุดก็ได้นะ <laughs> ถึงแม้ว่าพระเอกจะบ่นว่าเหลวไหลแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าอาจารย์โทรมาหาคิโดจริงๆถัดมาอีกวันขณะที่คิโดกำลังเดินกลับหอพอดีอยู่ๆอาจารย์ก็โทรเข้ามาให้มารับหน่อยสภาพของคุณเธอเนี่ยเมาเละตุ้มเป๊ะไปหมดแผลสภาพขนาดแหกขากันเลยทีเดียวส่วนฝั่งคิโดก็ไม่รู้จะทำยังไงจะไปส่งตำรวจก็ไม่ไว้ใจอีกจึงพามาที่ห้องตัวเองซะเลยและวันนี้ก็เป็นวันของมิเอรุด้วยเมื่อมาถึงห้องปุ๊บคิโดก็วางอาจารย์ลงปกติแต่ดูเหมือนเธอจะเมามากๆพอตื่นมาปุ๊บจับคิโดกดทันทีพร้อมทั้งจูบกระชากน้ำลายไปด้วยเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แหวนที่ยูริซื้อให้มันดูราวยังกับยูริปรากฏตัวคอยจ้องคิโดตลอดเวลายังไงอย่างนั้นเลยสรุปก็คือพี่แกรู้สึกผิดนั่นแหละที่พาสาวเข้าห้องแล้วเกิดเรื่องส่วนอาจารย์เองก็ยังคงลุกเข้าหาคิโดเรื่อยๆสายตาคิโดที่จ้องรูผนังนั้นมันเป็นสายตาที่ขอความช่วยเหลือจากมิเอรุยังไงอย่างนั้นเลยแต่เขาก็คิดผิดไปคิดว่ามิเอรุจะช่วยแต่เปล่าเลยเธอกลับจ้องมองอย่างมีความสุขส่วนอาจารย์โชโกะก็ลุกหนักเข้าไปอีกจนถึงขั้นถอดเสื้อผ้าออกแล้วตอนที่สิบสามอาจารย์คืบคลานมาอย่างต่อเนื่องเออพระเอกก็เตือนสติสักหน่อยอาจารย์เข้ามาใกล้มากแล้วนะครับแต่อาจารย์เนี่ยซี่จะเอาลูกศิษย์ซะให้ได้เลยมีการจับนมตัวเองยกมาให้พระเอกดูด้วยนะนี่ไงหนองโพของฉันพระเอกแม่งก็ยิ้มอย่างกับอไม้มาเห็นเองเลยแต่จ้องได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอาจารย์เห็นท่าทีพระเอกไม่อยากกินนมเลยจับยัดเข้าปากเองซะเลยมับเข้าให้คิโดนี่รีบหนีทันทีอาจาร แต่ก็เปล่าประโยชน์ความเสี้ยนไม่เคยปราณีใครเจออาจารย์ลูบไล้ถูไปมาจนพี่แกเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาแล้วมิเอรุเห็นก็หัวเราะใหญ่เลยจะเฟอะฟะอะไรขนาดนั้นและตอนนี้อาจารย์โชโกะก็เริ่มยัดดาบเข้าฝักแล้วแต่มือของเธอก็ดันไปโดนแหวนพระเอกบาดซะก่อนจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาโอ๊ยเป็นแผลเลยเห็นไหมเธอน่ะใจร้ายจังเลยอ่ะแต่แล้วอยู่ๆน้ำตาอาจารย์ก็ไหลออกมาคิโดตกใจมากๆช่วงเวลานี้เองเขาก็เข้าใจที่อาจารย์พยายามจะมีอะไรกับเขานั้นเพื่อจะกลบเกลื่อนความรู้สึกผิดความเสียใจให้หายไปเท่านั้นเองขอแค่จะเป็นใครก็ได้ซึ่งความรู้สึกอาจารย์ตอนนี้ดูจะเสียใจมากๆสิ้นหวังสุดๆเธอพูดทั้งน้ำตาเลยว่าโหดร้ายโหดร้ายจริงๆความสัมพันธ์ของพวกเราเพิ่งจะจบไปฉันทำอะไรลงไปตั้งสี่ปีกันเนี่ยอย่างที่คิดเลยพระเจ้าน่ะทำให้จับคู่ยุ่งยากไปหมดคงจะบอกว่าฉันไม่ควรตกหลุมรักใครอีกแน่ๆหลังจากพูดความรู้สึกตัวเองออกมาคิโดก็กอดอาจารย์อย่างแนบแน่นพร้อมปลอบใจไปว่าไม่จริงสักหน่อยอาจารย์มันต้องมีโอกาสหน้าสิถ้าอาจารย์พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วแล้วไม่มีโอกาสที่สองอาจารย์ก็ยื่นเรื่องฟ้องเลยสิครับอาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าฉันไม่มีเจตนาทำแบบนั้นเลยนะคิโดก็พูดกลับไปอีกว่าถ้างั้นผมจะทำมันเองสรุปแล้วพระเอกมันบอกประมาณว่าถ้าไม่มีโอกาสหน้าเขาจะยื่นเรื่องฟ้องร้องพระเจ้าอะไรแบบนั้นแหละ ซึ่งคำปลอบประโลมนั้นทำให้อาจารย์ร้องไห้อย่างกับคนเสียสติมากๆจนเผลอฟุบหลับลงไปมิเอรุเห็นท่าทีคงหมดโอกาสดูและเธอก็เลยขอเข้าห้องคิโดเพื่อแก้สถานการณ์ให้เพราะถ้าปล่อยอาจารย์ตื่นขึ้นมาแบบนี้จะต้องเกลียดตัวเองแน่ๆที่ทำอะไรไม่คิดแบบนั้นพระเอกก็รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยที่ไม่ยอมมาช่วยตั้งแต่แรกถัดเช้าวันต่อมาอาจารย์โชโกะตื่นมาพบกับมิเอรุอย่างงงๆเอ๊ะทำไมมาอยู่ที่นี่ได้แต่มิเอรุก็ตอบไปก็อาจารย์โทรมาหาหนูนี่คะหนูตกใจมากเลยเมื่อคืนนี่อาจารย์สุดๆไปเลยอาจารย์ก็ขอบคุณมิเอรุที่คอยดูแลเขาและที่เขาดันไปสร้างปัญหาให้เธอด้วยมิเอรุก็ตอบมาว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะมันก็สนุกดี พออาจารย์ออกห้องมาเธอก็ยังคงคาใจเรื่องห้องข้างๆอยู่ว่ามีชื่อคิโดไหมแต่มันกลายเป็นชื่อธนาเบะแทนอาจารย์ก็เลยปล่อยผ่านไปหลังจากที่อาจารย์กลับบ้านคิโดก็มาดึงป้ายชื่อปลอมออกพร้อมทั้งถามมิเอรุว่าเธอไม่ชอบการโกหกหลอกลวงไม่ใช่หรอทำไมถึงโกหกอาจารย์ล่ะซึ่งคำตอบนั้นทำเอาผมรู้สึกชอบคำพูดนี้ขึ้นมาเลยการโกหกอย่างนุ่มนวลมันไม่ทำให้ใครเจ็บนี่บางครั้งการโกหกแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะคมคลายเสียจริงฟังแล้วอยากจะเอาไปสัก กลับมาที่อาจารย์สักแป๊บหนึ่งขณะที่เธอนั่งรถกลับบ้านก็ลองตรวจโทรศัพท์ดูก็ปรากฏว่ามีร่องรอยการลบเบอร์ออกไปและเธอก็ได้เอะใจแผลที่มือด้วยนั่นทำให้ตัวอาจารย์เข้าใจได้ทันทีเลยว่าเรื่องเมื่อวานไม่ใช่ฝันไป เมื่อเวลาผ่านไปเป็นวันมามหาลัยอาจารย์ก็หยิบยางลบที่คิโดทำตกในมือของเธอนั้นมีพลาสเตอร์แปะอยู่คิโดก็ขอบคุณอาจารย์ตามปกติทางอาจารย์ก็ขอบคุณคิโดกลับเช่นกันนั่นทำให้คิโดเริ่มงงและจะขอบคุณเขาเรื่องอะไรจากนั้นอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่าแล้วก็นะพระเจ้านั่นด้วยฉันน่ะฟ้องร้องกับตัวเองด้วยล่ะและด้วยคำพูดนี้เองทำให้คิโดรู้เลยว่าอาจารย์จับโกหกได้แล้วแถมตัวอาจารย์ก็สามารถข้ามความเสียใจมาได้แล้วเช่นกันและด้วยคำโกหกของมิเอรุที่มีส่วนช่วยอาจารย์นั่นทำให้คิโดเริ่มสนใจในตัวเธอมากขึ้นแท้จริงแล้วหล่อนเป็นคนแบบไหนกันแน่ตอนที่สิบสี่หลายวันผ่านไปวันนี้คิโดก็ได้พายูริมาที่ห้องโดยตาวันนี้เป็นของคิโดแอบดูเพราะฉะนั้นมิเอรุไม่สามารถแอบดูรูผนังได้คิโดจึงพายูริมาเสพสุข swinging ที่นี่ได้นั่นเองโดยเขามีเวลาเหลือห้าชั่วโมงเท่านั้นก่อนถึงเที่ยงคืนซึ่งในขณะที่ยูริกำลังทำกับข้าวให้คิโดอยู่เนี่ยไอ้เจ้าคิโดก็หืนไม่เลือกที่เลยไม่เลือกสถานการณ์เล่นไปขยำนู่นล้วงนี่เรียกว่ามือสนสุดๆยูริเลยเอามีดมาโชว์ให้ดูซะเลยเห็นไหมว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่คิโดจึงต้องรีบถอยทันทีและอีกอย่างเลยยูริไม่ได้พกถุงยางมาพระเอกนี่จึงรีบแจ้นไปซื้อทันทีระหว่างทางเดินก็พบเข้ากับมิเอรุพอดีพระเอกจึงถามว่าเธอคงไม่แอบดูฉันใช่ไหมนางเอกก็ตอบด้วยท่าทางจริงจังโปรดอย่าตัดสินฉันแบบผิดๆนะฉันทำตามกฎเสมอคิโดนี่ใจชื้นขึ้นมาทันทีจะได้ swinging อย่างมีความสุขแต่แล้วพอพระเอกทำอะไรเสร็จสรรพทั้งซื้อถุงยางกินข้าวรอยูริอาบน้ำก็ปาไปห้าทุ่มเศษๆแล้วพอจะเริ่มทำการยูริก็ดันนึกขึ้นได้ว่าวันนี้มีละครที่เธอชื่นชอบมาพอดีเลยต้องหยุดกิจกรรมและมาดูละครสักแป๊บคิโดนี่ใจแป้วเลยอารมณ์มันค้างแถมต้องรอถึงเที่ยงคืนอีกแต่ยูริก็ยังคงให้จับนู่นจับนี่ได้แต่อย่าให้จักจี้นะมันเป็นไปได้เหรอวะแต่พระเอกก็ไม่ค่อยพอใจหรอกเขาจึงถามยูริไปว่ายูริจังเธออยากมีอะไรกับผมอยู่หรือเปล่าเนี่ยยูริจึงทำหน้าจริงจังพร้อมถามตรงๆเลยว่าสรุปเธอแค่อยากทำกับฉันใช่ไหมวันนี้ดูรีบร้อนจังเลยนะยังไงฉันก็นอนค้างอยู่นี่อยู่แล้วนี่นา พระเอกก็ตอบไปว่าไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ได้อยากแค่มีอะไรกันหรอก พระเอกมันพูดยังไม่ทันจบแต่ผลสุดท้ายยูริก็แค่ถามหยอกล้อเล่นเฉยๆทั้งสองจึงนัวเนียกันต่อพระเอกก็กำลังถึงยอดเขาเอเวอเรสต์เลยเอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงแต่แล้วนาฬิกาก็ดันแจ้งเตือนเวลาเที่ยงคืนซะก่อนและก็นั่นแหละหดทันทีทำอย่างกับพรนางฟ้าเลยนะพอถึงเที่ยงคืนความสวยงามนี่หายไปหมดเลยพอหดจะทำยังไงต่อล่ะก็อดสิครับอารมณ์ค้างไปแถมที่ว่ายูริจะค้างคืนที่นี่ก็ดันไม่ค้างอีกโดยเธอให้เหตุผลไปว่ามันอึดอัดน่ะไว้คราวหน้าละกันนี่คือคำสั่งนะจ๊ะหลังจากที่คิโดกลับมาที่ห้องมิเอรุก็เกรียนใส่ใหญ่เลยแย่จังเลยเนาะพวกเธอดูเหมือนจะไม่ถึงสวรรค์นะแต่ฉันน่ะแค่เห็นพวกเธอสองคนมีอารมณ์ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะคิโดนี่เขินเลยโดนหยอกล้อแบบนี้อายเลยตอนที่สิบห้าเข้าสู่ช่วงทำงานพิเศษของคิโดมิเอรุก็มาซื้อของตามปกติเพราะร้านสะดวกซื้อร้านนี้มันใกล้หอพอดีทั้งสองก็มีการกวนๆกันนิดหน่อยโดยคิโดถามไปว่าเธอจะมาที่นี่ทำไมกันเนี่ยมิเอรุก็ตอบไปว่าใจร้ายจังฉันแค่มาซื้อของแค่นั้นเองนะพระเอกจึงรีบคิดเงินแล้วจะรีบไล่มิเอรุออกทันทีแต่ทว่าระหว่างนี้เองอยู่ๆก็มีสาวน้อยหน้าใหม่คนหนึ่งที่ทำงานกับคิโดด้วยโดยเธอมีชื่อว่าโนมิยะเข้ามาช่วยคิโดคิดค่าของต่างๆแต่ด้วยท่าทีการพูดคุยระหว่างคิโดกับมิเอรุนั้นมันดูสนิทสนมกันมากๆเธอเลยคิดว่าทั้งสองต้องเป็นแฟนแน่ๆแล้วคนที่ซื้อแหวนกะโหลกให้จะต้องเป็นมิเอรุแต่คิโดก็บอกไม่ใช่โนมิยะก็มีกวนๆคิโดนิดหน่อยก่อนจะไปทำงานของตัวเองต่อพอโนมิยะไปทำงานมิเอรุมีการให้คิโดชวนโนมิยะมาที่ห้องในวันที่แอบดูของเธอหน่อยแน่นอนล่ะคิโดไม่ชวนมาเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็ซวยจากนั้นทั้งสองก็มีเวลาทำงานด้วยกันสองต่อสองโนมิยะยังมีแซวอีกนะว่าบอกลาด้วยการจูบป่ะคิโดก็โวยวายใหญ่เลยไม่ใช่นะอย่างที่บอกเธอไม่ใช่แฟนแต่ก็ดูเหมือนโนมิยะจะไม่เชื่อสักเท่าไหร่ว่ามิเอรุไม่ใช่แฟนแล้วเธอก็บอกคิโดด้วยว่าฉันละอิจฉาหล่อนจริงๆ ที่มีคิโดคุงเป็นแฟนน่ะ ถัดมาหลายวันเข้าเป็นวันเสาร์คิโดยังคงติดใจคำพูดของโนมิยะอยู่ที่พูดว่าอิจฉาแฟนคิโดพี่แกนี่คิดด้วยว่าหรือเธอจะหลงรักเรากันนะเรากำลังป๊อปอยู่หรือเปล่านะแต่ก็นั่นแหละได้แต่คิดเพราะคิโดมียูริจังอยู่แล้วซึ่งในเวลาเดียวกันมิเอรุยังมองรูผนังนั่นอยู่แม้ตัวเธอเองกำลังจะทาเล็บอยู่ก็ตามแม่จะทำอะไรให้เสร็จก่อนก็ไม่ได้เนาะคุณนางจะต้องดูพระเอกตลอดเวลาจริงๆกลับมาที่คิโดต่อขณะที่ฝนกำลังตกหนักแต่อยู่ๆก็มีคนมาหาคิโดอย่างงงๆคนคนนั้นก็คือโนมิยะนั่นเอง เนื้อตัวเธอเปียกเต็มไปหมดเธอจึงขอตัวมาแวะอาบน้ำที่นี่สักหน่อยกลัวว่าขึ้นรถไฟไปแล้วจะมีสายตาจ้องมองลามกเข้ามาแต่สำหรับโนมิยะก็บอกว่าคิโดสามารถดูได้นะไม่ว่าอะไรเชื้อเชิญมาแบบนี้แน่นอนพระเอกไม่ทำอยู่แล้วรักเดียวใจเดียวกับยูริจังในระหว่างที่โนมิยะอาบน้ำไปพระเอกก็รู้สึกคาใจซะเหลือเกินว่าทำไมโนมิยะไม่ซื้อล่มมานะแถมทางกลับของห้องคิโดกับทางร้านนั้นมันคนละทางกันเลยพอนำทั้งสองมาประกอบรวมกันพี่แกยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกโนมิยะจะต้องหลงรักเขาแน่ๆแต่คิโดก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายเขาก็เลยกะจะออกไปข้างนอกสักหน่อยเพราะกลัวว่ามิเอรุแอบดูจะเห็นอะไรแปลกๆเลยรีบถอยก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแต่นั่นก็สายไปซะแล้วโนมิยะก็เปิดประตูห้องน้ำมาพอรู้ว่าคิโดไปข้างนอกนางจึงรีบกระโดดห้ามคิโดทันทีระหว่างที่นั่งทับพระเอกอยู่เธอก็สารภาพว่าตัวเธอนั้นจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรักนางสารภาพมาแบบนี้แถมพระเอกเจอผู้หญิงรุกหนักขนาดนี้อีกก็แข็งสิครับโนมิยะก็ไม่ให้พระเอกหนีด้วยไม่งั้นเธอจะตะโกนดังๆให้ห้องอื่นได้ยินไปเลยเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดนี้คิโดจะทำยังไงล่ะใหญ่มิเอรุก็เอาแต่แอบดูอยู่ท่าเดียวเลยและนี่ก็เป็นเนื้อหา nozoki ana สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาทำ